สบายใจที่แบบได้เห็นทุกคน ที่แบบหนูคุ้นหน้าคุ้นตาได้มาดูหนูอะ ขอทิชชู่หน่อย อ๋อขอบคุณครับ จะร้องแต่เมื่อวานแล้วล่ะ เมื่อวานจะร้องตั้งแต่ ประตูจะเปิดเพลงลูกชายวาลาจ้าละยืนอยู่ข้างหลังก็แบบ คิดอะไรไปเลยเปื่อย มาแล้วก็ใช้หน่อยก็ได้ โอเคโอเค ถามว่าคอนเสิร์ตหนูเหนื่อยไหมหนูเหนื่อย แต่ มันต้องแลก ความเหนื่อยของหนูแลกกับเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของทุกคนที่มาดูหนู ไปกันต่อไหม <laughs> โอ้ยเค็ม อ่ะ นั่นแหละ ร้องไปด้วยกันนี่แหละ นะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายละ นะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยครับ